เรียบร้อยครับผมมาแล้ว กดใช้ทันทีครับผม ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผม
Solta o som.
ช่อง BreeS Channel นะครับ
Chegou a hora,
ก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม
solta o som.
Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนนะครับผมรับปืนลูกซองถาวรกันไปฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับผมรับปืนลูกซองหัวกะโหลกม่วงนะครับผมฟรีๆยกเซิร์ฟได้กันถาวรเลยนะครับแล้วก็คลิปนี้ พี่มีแจกเพชรกัน
Chegou a hora,
ด้วยนะครับต้นคลิปเหมือนเช่นเคยนะครับผมแต่
solta o som.
คลิปนี้
Chegou a hora,
พี่จะ แจกเพชรกลางคลิปหรือท้ายคลิปก็ดูให้จบนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ
solta o som.
นะครับผมกติกาการรับเพชร
Chegou a hora,
เนี่ย
solta o som.
ง่ายๆเลยนะครับผมย้ำว่าง่ายๆเลยก็คือกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ยูดีมันที่เฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับที่สำคัญที่สุดคือต้องดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับผมนะต้องดูคลิปนี้ให้จบถ้าดูไม่จบพี่ก็จะไม่แจกนะครับระบบสุ่มก็จะไม่สุ่มให้นั่นเองนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่ขอไปอัปเดตกิจกรรมมันก่อนเลยนะครับที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับผมก็จะมีในส่วน กิจกรรมตัวนี้เลยนะครับ Super Hit Party นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรม ของ rare เลยนะครับกิจกรรมของ rare เลยก็จะเป็นในส่วนใช้เพชรในการสุ่มนะครับกดเบากดแรงนะครับก็คือนะครับกดเบาเนี่ย29 เพชรนะครับผมนะแล้วก็กดแรงนะครับผม159 เพชรครั้งแรกนะครับผมในส่วนครั้งต่อไปเนี่ยก็คือ199 เพชรนั่นเองนะครับก็คือการันตีแน่นอนคือ5ครั้งนะครับดูตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เลย5ครั้งเนี่ย ได้แน่นอนนะครับสำหรับดาบคาตานะสีม่วงนะครับถือในล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผมถือว่า rare เลยทีเดียวนะครับ <laughs> พี่บอกเลยนะครับผมนะพี่ก็อยากได้นะครับแต่ยังไม่เติมเพชรนะครับโอ้โห <laughs> ก็ส่วนมาก แจกแต่น้องๆนะครับก็ไม่มีเวลามาเติมเพชรนั่นเองนะครับผมนะโอเคแล้วสำหรับกิจกรรมนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับเมื่อวานเลยนะครับผมก็หมดกิจกรรมเนี่ยในวันที่12นะครับพฤศจิกายนนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับผมใครที่อยากได้เพชรเนี่ยนะครับอย่าลืมทำตามกติกาพี่บอกนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ยูดีคอมเมนต์ที่เฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือต้องดูคลิปนี้ให้จบห้ามรีแม้แต่วิเดียวนะครับผมนะเข้าใจตรงกันนะครับผมแล้วก็
Chegou a hora, solta o som.
ในส่วนกิจกรรมอีกอันนึงนะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับผมวันนี้เลยนะครับย้ำว่าวันนี้เลยนะครับที่ผ่านมา5โมงนะครับผมก็หลายคนคงได้ไปแล้วนะครับหลายคนคงได้ไปแล้วก็
Chegou a hora,
ขอให้โชคดีนะครับขอให้ได้
solta o som.
นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมารับเพชรช่องพี่ด้วยนะครับผมนะโอเค เราไปแจกเพชรกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวลืมนะครับเดี๋ยวลืมนะครับผมก็เป็นลิงก์เมื่อวานนะครับผมที่พี่ลงที่พี่อะไรวะ ที่พี่ลงคลิปเมื่อวานนะครับมีทั้งหมดเนี่ย238คอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับใครคือผู้โชคดีกันนะครับผมไปเลยนะครับคนแรกว่าไง คนแรก มาแล้วนะครับเป็นน้องคนนี้เลยนะครับหรือไทยรัฐนะครับ หนูนิ่มนะครับผม4-5 รอบแล้วยังไงก็ไม่ได้ขอให้ได้สักทีโอเคจัดไปนะครับน้องสาวหรือน้องชายวะเนี่ย อ่ะโอเคก็เอา UID มาเลยนะครับนี่เลยนะ ปุ๊บแล้วก็ เข้าสู่ระบบแป๊บหนึ่งนะครับผมโอ้แท็กซี่ทำไมหลายคันจังวะเนี่ย <laughs> เอาหมดเลยแล้วกันนี่นะครับเข้าระบบมาแล้วนะครับเป็นน้องคนนี้เลย PR ชิมิอะไรสักอย่างนะถูกหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่ทำการเติมให้เลยนะครับผมเติมสดๆโชว์สลิปกันเลยนะครับช่องพี่แจกจริงแน่นอนนะครับโชว์สลิปกันโชว์ให้เห็นกันเลยนะครับคลิปนี้พี่อัดตั้งแต่วันที่6แล้วนะครับผมกดยืนยันไปเลยนะครับผมปุ๊บ นี่นะครับผมก็แสดงความยินดีกับน้อง PR คิมิกันด้วยนะครับก็ได้รับ diamond ฟรีหรือเพชรฟรีเนี่ย68 diamond นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้แบบนี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเนาะก็สำหรับใครที่อยากได้แบบนี้นะครับผมพี่แจกฟรีทุกคลิปแหละนะครับน้องๆอยาก ได้ก็ทำตามกติกา
Chegou a hora,
กันนะครับคนที่กดติดตามแล้วก็ไม่ต้องไปกดอะไรนะครับผม
solta o som.
คน ลิ้นรัวนะครับคนที่กดติดตามแล้วเนี่ยนะครับผมก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับแต่รอคอมเมนต์อย่างเดียวแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับดูคลิปนี้ให้จบแค่นั้นเองง่ายๆนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่พาไปรับ skin ปืนนะครับถาวรกันดีกว่านะครับเป็น skin ปืนลูกซองเลยมี3กระบอกให้เลือกนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยพี่ขอคนละ1ไลค์กันก่อนเลยตอนนี้นะครับขอคนละ
Chegou a hora,
1ไลค์ เท่านั้น
solta o som.
คนละ1ไลค์เท่านั้น <laughs> ขอคนละ1ไลค์เท่านั้นตอนนี้เลยนะครับถ้ากดไลค์ไปแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมก็จะอยู่ในเซิร์ฟ ต่างประเทศนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะตัว i ข้างบนนะครับในสอนการเข้าเซิร์ฟต่างประเทศนะครับก็เป็นเซิร์ฟสหรัฐนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับก็จะมีในส่วนกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมอะไรสักอย่างนะครับอ่านไม่ออก <laughs> นี่นะครับก็จะมีให้เลือก3กระบอกเลยนะครับมีสกานะครับผมแล้วก็มี M14 นะครับแล้วก็ลูกซองนั่นเองนะครับวันนี้พี่มาสอนรับลูกซองเลยเพราะว่าพี่อยากได้ลูกซองนะครับผม <laughs> พี่อยากได้ลูกซองนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็การเก็บโทเค็นเนี่ยมันจะมีให้เก็บโทเค็นนะ3อันแค่3อันเท่านั้นนะครับแค่3อันเท่านั้นเองนะครับผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวพี่หาก่อนนะครับแต่ในส่วนเก็บตรงนี้นะครับผมก็จะ มีบอกวิธีอยู่นะครับง่ายๆเลยก็คือการลงเล่นนั่นเองนะครับการลงเล่นเก็บโทเค็นนะครับผม อยู่ไหนไม่รู้แต่ถ้าน้องเข้ามานะครับก็จะมีในส่วนตรงแบบนี้แหละก็จะมีให้เก็บนะครับก็คือนี่เจอแล้วเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็จะมีให้เก็บรูปร่างแบบนี้แหละนะครับก็คือเล่น1ตานะครับแล้วก็ฆ่าศัตรู1คนนะครับที่สำคัญแล้วก็ login 1ครั้งได้มา3อันใช่ไหมครับผมก็จะแบบนี้เลยนะครับเป็น โทเค็นนะครับเป้ายิงทองแดงนะครับผม เป้ายิงทองแดงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่กดแลกให้ดูเลยนะครับผมขอกำลังใจหน่อยครับ1ไลค์ขอกำลังใจ1ไลค์ตอนนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยครับ3 2 1ไปครับผมกดแลกไปแล้วก็กดตัวลงไปครับผมปึ๊บ มาต้องมาแล้ว เรียบร้อยครับผมมาแล้ว กดใช้ทันทีครับผม โคตรเท่อยู่ไหนวะเนี่ยเข้าไปดูก่อนเลยครับผมเข้าไปดูต้องเข้าไปดูแล้วจังหวะนี้อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยไม่ใช่อยู่นี่นี่อาวุธนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวตั้งชื่อก่อน ตั้งชื่ออะไรวะเนี่ยตั้งชื่อมั่วกันอ่ะไปตั้งชื่อฟรีนะครับผมอ่ะ ปึ๊บห้ามใส่ตัวเลขอีกอ่ะ ตั้งว่าอะไรดีBreeS Channel แล้วกันนะครับผมอ่ะปึ๊บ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  อ่ะใส่จุดด้วยเอ้ยใส่จุดไม่ได้ไปปึ๊บ เอา <laughs> อ่ะโอเคใส่ไปครับผมปึ๊บฟรีโอเคมาแล้ว ทีนี้เรามาดู skin ปืนกันดีกว่านะครับผมเฮ้ยเป็นไรวะเนี่ยโอเค ปั๊บ กดเข้าไปดูเลยนะครับผม ยิดเคถาวรเย็ดเฮ้ย มาว่ะเฮ้ยดูนี่ถาวรนะครับผมโอ้โห ดูดิครับผมถาวรครับผม เป็นไงเราก็เลือกได้นะครับว่าจะเอาปืนอันไหนนะครับผมมี3กระบอกเลยนะครับนี่นะเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับเห็นไหม นี่นะครับแลกได้อีกนะครับพี่บอกเลยแลกได้อีกนะ2กระบอกเนี่ยไม่ใช่อะไรก็คือเรามีโอกาสได้3อันเลยนะครับผมเรามีโอกาสได้3เลยแต่พี่แลกไปแล้วนะครับนี่อันนึงโอ้โหเรียบร้อยครับผม ลูกซองถาวรเน้นๆครับผมโอ้โหใครอยากได้แบบนี้อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งช่องพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จะมาสอนแบบนี้บ่อยๆนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าเซิร์ฟไทยหรือเปล่าก็รอเข้าเซิร์ฟไทยนะครับรอเข้าเซิร์ฟไทยได้เลยนะครับมาแน่นอนพี่ว่ามาแน่นอนอ่ะ 100% แล้วก็ในส่วนกิจกรรมอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับในส่วนเซิร์ฟนอกนะครับว่ามีอะไรบ้างก็มี ice wall ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมพี่ก็รีวิวไป วันก่อนแล้วมั้งสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็ใช้9เพชรเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับอีกอันนึงพี่จะพามาดูนะครับที่มาใหม่เนาะ ที่มาใหม่มีอะไรอีกเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับผมไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับน่าจะมีแต่ ice wall นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้ว ก็โค้ดปืนสกาไททันถาวรนะครับใครอยากได้นะครับผมพี่ขอ
Chegou a hora, solta o som.
20,000 วิวเหมือนเดิมเลยถ้าครบพี่จะลงไว้ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนะครับถ้าครบนะถ้าไม่ครบพี่ก็ไม่แจกนะครับต้องครบเท่านั้นนะครับก็กดไลค์กดแชร์ช่วย กัน
Chegou a hora,
นะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ยูดีไม่ที่เฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือต้องดูคลิปนี้ให้จบนั่นเองนะครับถ้าดูไม่จบพี่ก็จะไม่แจกนะครับต้องดูให้จบนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เกินคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กราบขอบคุณสวัสดีครับ
solta o som.